ตั้งแต่เช้านะครับถึงตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างไปแล้วนะครับ แต่ วิชาที่มีความสำคัญและเปลี่ยนบทบาทของธุรกิจอุตสาหกรรมเครือข่ายไปอย่างสิ้นเชิงเลย ก็คือวิชาเคลื่อนคน นะครับฟังดูแล้วคล้ายๆศัพท์ทางการทหารนะครับยกพลขึ้นบกอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่ารวมพลตามอนุสาวรีย์อะไรแบบนั้นนะครับแต่จริงแล้วถ้าไม่มีวิชาเคลื่อนคนเนี่ยอุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็คือ direct sale เราก็จะคุยถึงเรื่องของการซื้อสินค้าขายสินค้าแต่ว่าวันนี้เรามาที่สาขาเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่เห็นคนเขาซื้อสินค้าขายของอะไรกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่ายอดธุรกิจปีที่แล้วเนี่ย300 ล้านนะครับ ไปซื้อไปขายกันตอนไหน ถึงจะมาแต่ restart get start กันยอดธุรกิจมันไปเกิดขึ้นตอนไหน มันไปเกิดขึ้นแบบไหนเกิดขึ้นได้อย่างไร จริงแล้วพื้นฐานสำคัญที่สุดนะครับที่พวกเราต้องมีความเข้าใจเลยก็คือเคลื่อนคนเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากของการสร้างธุรกิจขนาดใหญ่และก็ยั่งยืนด้วยนะครับ ถามว่าเจ้าของบริษัทเราคือใครครับ คุณหมอนะครับ MD เราก็คือคุณนพใช่ไหมครับทุกวันนี้เราเห็นคุณหมอกับคุณนพมาแนะนำสินค้าไฟตะวีร้อนๆอะไรให้เรามีบ้างไหมครับ แต่ว่ายอดขายปีแล้ว300 ล้านปีนี้ก็น่าจะ 1,000 ล้านนะครับ คุณหมอทำอะไรครับ คุณหมอทำระบบเคลื่อนคนมาให้กับพวกเราตั้งแต่ก่อนจะขายสินค้ากล่องแรกซองแรกชิ้นแรกด้วยซ้ำมีระบบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าระบบเคลื่อนคนนะครับ เคลื่อนความตื่นเต้นนะครับแล้วก็เคลื่อนความรู้นะครับถ้าเกิดว่าเส้นของการเคลื่อนความรู้เช่นเราเข้าคอร์ส Y นะครับเราค้นพบว่าแรงบันดาลใจเราค้นพบว่าเป้าหมายชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะครับจาก Y เสร็จปั๊บเราก็มาเจอ Get Start Get Start ก็สอนให้เรารู้ในเรื่องของทักษะพื้นฐานในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็มีคอร์สที่ผู้นำของพวกเราจัดกันขึ้นมายกอย่างเช่นในวันนี้คอร์สเปลี่ยนชีวิตคิดบวกครั้งที่2นะครับพวกนี้ก็จะเป็นความรู้ต่างๆนะครับที่บริษัทหรือว่าทีมผู้นำพวกเราเตรียมไว้ให้แล้วก็เป็นพวก Five Level นะครับ Leadership หรือว่าคอร์สอะไรก็แต่ Product Training นะครับพวกนี้ อันนี้คือเส้นของความรู้นะครับเราเข้าตรงนี้เราก็ได้ความรู้เป็นหลักแน่นอนทุกคอร์สที่เราเข้าเนี่ยเราได้หมดครับแรงบันดาลใจ กำลังใจเห็นภาพตัวอย่างความสำเร็จได้ความรู้ได้ความตื่นเต้นทุกอันได้เหมือนกันหมดเลยครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักในการที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือลายของความรู้นะครับ กับอีกอันนึงคือลายของ ลูปของการเคลื่อนคนนะครับของ successmore ก็เริ่มต้นจากการที่มีงานรายวัน รายสัปดาห์แล้วก็เป็นรายอะไรครับ รายเดือน ต่อจากรายเดือนเป็นรายอะไรครับ4 เดือน คราวนี้ถ้าเราจะลงมันก็จะเป็นลูปนะครับอย่างเงี้ยเคลื่อนแบบนี้นะครับสิ่งนี้เป็นมาตรฐานนะครับของอุตสาหกรรมเครือข่ายทั่วโลกจะมีลูปการเคลื่อนคนที่เป็นฟังก์ชันที่มีความแตกต่างของเวลาทั้งหมด4แบบด้วยกัน นะครับมันก็จะเป็นวงล้อไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1ปีมี4เดือนทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน นะครับก็จะมี The Success ก็จะมีประมาณปีละ3ครั้งนะครับ แล้วก็รายวันเราต้องทำทุกวันอยู่แล้วเราจะพบว่างานรายวันก็คือการออกไปที่พวกเราไปทำอะไรครับ ที่นี่เราจะเรียกว่าออกไป
Sharing
sharing นะครับ sharing นะครับออกไปทำ
เฮามีตติ้ง
1ต่อ 1 2ต่อ1ทำ two team ทำ house meeting นะครับพวกนี้ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้วิธีการตรงนี้เราจะเรียนรู้กันในคอร์ส Get Start ทั้งหมดนะครับ รายสัปดาห์ที่เราทำกันก็คือมีอะไรครับทุกวันที่นี่วันไหนครับ พฤหัสเรามีงานที่พวกเราต้องมากัน เรียกว่างาน Restart นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีหมดนะครับ Training นะครับ Restart Training พวกนี้นะครับ ต่อจาก Restart เป็นงานรายเดือนนะครับเราจะเคลื่อนคนไปรวมกันล่าสุดเป็นงานอะไรครับ Inspiration นะครับอันนี้คือ loop จริงๆเป็นงานนี้นะครับแต่เราอาจจะใส่ slash เข้าไปว่า Get Start ก็ได้ แต่จริงๆแล้ว คอร์ส Y ก็ได้นะครับ loop ของมันก็คือ Sharing Restart Inspiration แล้วก็ The Success ตรงนี้ อ่ะเรามาดู งาน Sharing ตื่นเต้นกับงาน Restart อันไหนมากกว่ากัน ทำไมอ่ะ เพราะว่า หัวคนข้างหน้าเยอะกว่า ถ้าเจอ Sharing เขาเจอกี่หัวครับ1 ถึง 2คือเรา upline เรา แต่พอมาที่ Restart เจอกี่หัวครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้หลายสิบเป็นร้อยใช่ไหมครับพอคนเยอะเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันมีพยานทางสังคม รองรับอยู่ เพื่อเราก็มีโอกาสที่จะเกิดความเชื่อถือได้ง่ายกว่าจริงไหมครับ ถ้าเราพูดขึ้นมามันลอยๆใช่ไหมครับแต่ณวินาทีที่เขาเดินก้าวเข้ามาที่สาขาพัทยาเขาเห็นตึกสีส้มตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักของจังหวัดนี้ใช่ไหมครับ เห็นการตกแต่งแล้วขึ้นมามีรอบประชุมมีโต๊ะเก้าอี้มีการลงทุนอะไรแบบนี้มั่นใจไหมครับ แล้วมีคนมาบรรยายเตรียมการมาอย่างดีมีสไลด์ออกมานะครับเห็นคนมีความมั่นใจเจอบอร์ดคนประสบความสำเร็จเจอตัวเป็นๆมาทั้งเจอไดมอนด์มีโอกาสได้สัมผัสกับหลายๆคนที่อยู่ในรูปเกิดความเชื่อมั่นไหมครับ แล้วระหว่าง Restart กับ Inspiration อันไหนตื่นเต้นมากกว่ากัน ทำไมอ่ะ เพราะว่าหัวคน restart มันน้อยกว่าหัวคนที่ inspiration จริงป่ะทั้งที่มันมีหลักร้อยไป inspiration เดี๋ยวนี้ง่ายทำธุรกิจนี้เป็นพันแล้วนะ คือเราเข้าไปปั๊บนี่เราถ้าเอากล้องส่องมาถ่ายรูปปุ๊บ บอกให้เพื่อนเราเรานั่งอยู่ตรงไหนเพื่อนเราหาเจอไหมครับ ต้องทำลูกศรชี้เลยว่าผมนั่งตรงนี้ แล้วบนเวทีก็มีโอกาสได้พบกับใครครับ คุณหมอคุณหมอเป็นใครเจ้าของบริษัทเจอพี่นพพี่นพเป็นใคร MD มาพูดวิสัยทัศน์มาพูดเรื่องความก้าวหน้าของบริษัท successmore เจ้าของมาพูดเอง มีความน่าเชื่อถือมากกว่าเราพูดเองใช่ไม่ใช่ แล้วมีคนเป็นพันเลยใช่ปะ มีคนเป็นพันเลยแล้วก็มีคนขึ้นมารับเข็มตำแหน่งบอล มีคนประสบความสำเร็จทำได้จริงจับเงินจริงเดินขึ้นเวที เป็นหน่วยเป็นสิบหรือเป็นร้อยครับ เป็นร้อยเลยถ้านั่งนับนี่เยอะมากนะครับจนเราก็จะเกิดความรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปว่าเฮ้ยมันง่ายนี่หว่า คิดเองเลยใช่ไหมว่ามันง่ายถูกป่ะ แต่เราพยายามจะบอกเพื่อนๆของเราว่า success more ง่ายใช่ป่ะ เราพยายามจะบอกเพื่อนๆเราบอกปากเปียกปากแฉะเลยว่า success more ง่ายทำเถอะทำเถอะแทบจะกราบเลยใช่ป่ะ ถูกป่ะ แต่ว่าเวลาเพื่อนเราเข้าไปที่ในงาน Inspiration ปั๊บไม่ต้องพูด คนมันเยอะรับเข็มกันเพียบหมอนี่ยืนแจกบางทีเรา เป็นคุณหมอนี่ก็ทำงานหนักเหมือนกันนะ <laughs> ยืนถ่ายรูปนะครับเรียกว่าเขาคิดเองเลยว่าธุรกิจนี้มันง่ายไง น่าจะลองทำดูสักตั้งหนึ่งใช่ป่ะ แต่เราอ่ะก่อนมาเข้างานเนี่ยเราทั้งเข็นทั้งผลักทั้งดันทั้งดึงขยับไหม บางทีก็ขยับบ้างบางทีก็ไม่ขยับใช่ป่ะแต่พอเข้าไปในงานนี้ปั๊บลุยเลย ลุยเลยเนี่ยนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดงานที่คนเข้างาน Inspiration เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมี The Success รองรับอีก อันนี้ 1,000 The Success ตอนนี้ 2,000 แล้ว เดือนหน้าเนี่ยจะมีคนมารวมกันที่เนี่ย 2,000 คน อะไรก็ตามที่มีคนรวมกันเป็นพันเนี่ยแล้วมีการจำหน่ายบัตรนะไม่ใช่แบบว่าบัตรฟรีนะไม่ใช่นะแปลว่างานนี้มันธรรมดาไหม มันเป็นงานที่พิเศษนะ แล้วมันเป็นงานวันชาติของ Success More ด้วย Inspiration ตอนนี้มีเป็นภูมิภาคมีเหนือใต้ออกตกอะไรทำนองเนี้ยมีจังหวัดใหญ่ๆมีหลายจังหวัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น Success More ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับคนก็ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้น แต่ว่าถ้าเป็นงาน The Success เรามีจุดนัดพบกันเป็นวันชาติอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ทั่วโลก ในวันนั้นเราจะมารวมกันที่งาน The Success และพวกเราในฐานะที่เราอยู่จังหวัด เราก็เป็นเจ้าภาพ รู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมเอาตบมือตบมือ หัวข้อ เรื่องของการเคลื่อนคนการเคลื่อนคนก็คือการที่เรา เคลื่อนคนของเราเนี่ยจากจุดที่เขาอยู่ที่ไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยมีความรู้ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจบวกบวกลบๆตรงนั้นน่ะเขาอยู่ตรงนั้น เคลื่อนเขาจากตรงนั้นมาอยู่กับเราตรงนี้เราตื่นเต้นกว่าคิดบวกมากกว่ามีความรู้มากกว่า มีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายชีวิต เคลื่อนเข้ามาตรงนี้เคลื่อนจากจุดที่เขาอยู่ตรงนั้นให้มาอยู่กับเราตรงนี้ที่เรามีความตื่นเต้นมากกว่านี่คือความหมายของการเคลื่อนคน ถามว่าอยู่เฉยๆเขาจะมากับเราไหมครับ
ไม่
ไม่มาไงถึงต้องมีศาสตร์เรื่องของการเคลื่อนคนนะครับหลายคนก็บอกกับผมว่าคุณเจี๊ยบช่วยบอกคำพูดเด็ดๆคำพูดเด็ดๆก็มี คำพูดเด็ดๆก็มีนะครับมันใช้ได้อยู่แต่ผมบอกถามคุณสักประโยคแล้วกันว่า เราในฐานะเราเป็นคนไทยนะครับ เคยได้ยินคำพูดประโยคนี้ไหม10 ปากว่าต่อซิต่อซิ1 2 3 10 ปากว่าไม่เท่า1ตาเห็น คราวนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านกำลังคิดว่าจะมีคำพูดที่เป็นคาถา ออกไปเอามือลูบเขาอะ แล้วเอาน้ำมนต์ไปรดเขาเงี้ยครับแล้วเขาจะเดินตามเราเข้า The Success เนี่ย หลายคนคาดหวังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็รู้จากเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ต้องแนะนำไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนเลยทุกท่านมีติดตัวอยู่แล้ว10 ปากว่าไม่เท่า1ตาเห็น100 คำสอนไม่เท่า1ต้นแบบ ถูกป่ะ
ถูก
ถ้าเกิดว่า เราจะพูดเขายังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้เป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ successmore แล้วคุณชวนเพื่อนมาทำ successmore เขาถามคุณว่าคุณทำ successmore หรือยัง ต่อให้คุณพูดดีไงก็แล้วแต่ คุณไม่ได้ทำ successmore ทุกอย่างที่คุณพูดมาพังหมดเลย เห็นด้วยไหม
ด้วย
ก็ถ้ามันดีแล้วทำไมโทษนะครับมึงไม่ทำ ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณพูดให้ตายอ่ะเขาก็ไม่เชื่อคุณหรอก แต่ถ้าคุณทำ successmore อยู่บางทีคุณไม่ต้องพูดเขาก็ทำตามคุณแล้ว ใช่ไหม
ใช่
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกวันนี้คุณปิดซุปปิดเอ็กเพื่อนได้ คุณปิดซุปปิดเอ็กเพื่อนได้ คุณแนะนำสินค้าเพื่อนได้เพราะว่าตัวคุณเนี่ยคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะว่าคุณเป็น successmore ไปแล้วไง คุณเป็น successmore ไปแล้วคุณก็เลยสามารถชวนเพื่อนที่ยังไม่เป็น successmore ข้ามฝั่งมาอยู่คุณเป็น successmore ตรงนี้ได้ คุณอย่าลืมเรื่องนี้นะ คุณอย่าลืมเรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมาก และทุกสิ่งทุกอย่างในธุรกิจนี้ในงานนี้เกี่ยวข้องกับความเข้าใจที่ผมเพิ่งจะบอกคุณไปถึงนี่แหละอย่าลืมเรื่องนี้ ว่าถ้าคุณจะเคลื่อนเขาจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้คุณต้องอยู่ตรงนี้ก่อน คุณจะพาเขา มาอยู่ตรงนี้กับคุณได้ แต่ถ้าคุณอยู่ตรงนี้กับเขา ดูดีๆแล้วบอกไปตรงนั้น ไปสิไปสิ ไปสิบอกให้ไป เอามือลูบเอาน้ำมนต์ลง จูงใครต่อใครมาช่วยเอา diamond มา ไปอยู่ตรงนั้นด้วยกัน คนนี้ก็จะฟังเข้าใจ get ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด แต่เขาจะ สิบปากว่าไม่เข้าตาเห็น เขาเห็นว่าคุณยังอยู่ที่นั่น ไม่ได้อยู่ตรงโน้น จะไปไหมครับ เข้าใจไหม เข้าใจอะไรบ้างไหมครับเนี่ยเข้าใจถ้ามี downline ไปก็จะไป นี่ประโยคคลาสสิก อีก10 ปีเล่นมุกเนี้ยก็ขำทั้งห้องเหมือนเดิม อีก10 ปีนะจำคำพูดผมไว้นะถ้าคุณยังอยู่อีก10 ปีนะซึ่งคุณต้องอยู่เพราะซัคเซสมอร์อยู่แน่นอนนะครับอีก10 ปีถ้าคุณเล่นมุกนี้นะรับรองขำเหมือนเดิม upline ถาม downline ตอบ upline ถามบอกว่า The Success 5จะไปไหม เดี๋ยวขอเช็คทีมงานก่อน ถ้ามีทีมงานไปเยอะๆจะไปด้วย คุณจะใช้พูดอะไรถ้าสมชายไป ถ้าสมหญิงไปถ้าสมศรีไปเดี๋ยวผมจะตามไปดูแลเขา มันจะเนียนๆเนียนๆประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่เราต้องจับมกให้ทันนะครับไม่ใช่อ่ะคือเราต้องไปก่อน แล้วเราก็ต้องตามสมศรีตามสมชายตามสมคิดไปด้วยกัน เนี่ยถึงจะเป็นธุรกิจเครือข่าย ถึงจะเป็นงานเครือข่ายของเรา คือคุณต้องขายไอเดียครับคุณต้องขายไอเดียว่าเฮ้ยผมไปงานนี้นะ แล้วผมว่ามันดีมากเลยคุณไปกับผมด้วยกัน เนี่ยคุณต้องฝึกพูดแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณพูดบอกว่า งานมันดีอย่างนั้นงานมันดีอย่างโน้นงานมันดีอย่างนี้ แล้วคุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณไปล่วงหน้าไง คือใจคุณตัวคุณอ่ะถึงยังไม่ถึงเวลานะมันต้องอยู่ที่งานแล้วนะ มันต้องอยู่ที่งานแล้วนะคุณถึงจะสามารถพาเพื่อนมาด้วยกันได้ ถ้าคุณจะเคลื่อนเขาเข้างาน คุณมีบัตรแล้วหรือยัง ถ้าคุณไม่มีบัตร ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้างานแล้วคุณค่อยวิ่งหาบัตร ถามว่าคุณอยู่ที่นั่นหรือยังครับ
ยัง
ยัง คือทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการที่คุณมีบัตร เหมือนกันครับทุกอย่างงานประชุมจะเริ่มต้นเมื่อมีการจองโรงแรมได้แล้ว ตัวคุณสำหรับเราถ้าเรามีบัตรก็แปลว่าเราตั้งใจว่าจะเข้า ใช่ไหมครับถ้าเรามีบัตรเนี่ยมันจบ แต่เราไม่มีบัตรเดี๋ยวไปซื้อพร้อมกันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไปซื้อพร้อมกัน อย่างนี้ไม่ได้นะครับ คราวนี้คุณต้องเปลี่ยนวิธีการพูด แต่วิธีการพูดเนี่ยมนุษย์ฉลาด คุณว่าคุณหลอกเพื่อนได้ วันนี้เขาไม่รู้ไง เดี๋ยววันหน้าเขาก็รู้ไง คุณทำมุกเดิมอ่ะ ได้ครั้งเดียว ครั้งที่สองไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ ถ้าเป็นความจริงคุณพูดกี่ครั้งก็ได้ คือคุณเข้างานเนี่ยอย่างตัวผมอะ The Success เนี่ยผมเข้าตั้งแต่ The Success 1 The Success 2 The Success 3 The Success 4 The Success 5 เข้าตั้งแต่ยังไม่เป็น Diamond เข้าจนเป็น Diamond ก็คือ The Success 6 ก็เข้าอยู่แล้ว7ก็เข้าอยู่แล้ว8ก็เข้าอยู่แล้ว คือ ตอนเป็นบอลยังเข้าเลยอ่ะ ตอนเป็น X ยังเข้าเลยอ่ะแล้วตอนนี้ทำไมจะไม่เข้า คือถ้าเกิดว่าทุกคนที่เป็น Diamond ใน successmore เนี่ยเขาทำโดยวิธีนี้ มันอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ แต่เราอย่าเสียเวลาของชีวิตอันมีค่าของเราเนี่ยไปลองมันจะช้า ถ้ามันมีวิธีนี้ที่มันใช้แล้วได้ผลนะ ถ้าคุณหมอพี่นพสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมาระบบเคลื่อนคนตรงนี้ขึ้นมา เราก็เดินตามเขาถ้าพม่าเป็นร้อยเดินทางจากตรงโน้นมาเข้างานกับพวกเราที่นี่ ถ้าไดมอนด์ทุกคน เช็คชื่อกันที่งานนี้เราก็พาตัวเองเข้างาน นี่มันง่ายที่สุดแล้ว เราอยากสำเร็จเราก็ทำแบบนี้ เพราะวิธีการที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับ คืออาจจะไม่มีวิธีการอะไรมาก คือการตัดสินใจ ตัดสินใจอย่างเดียวเลยว่าคุณเข้างานนี้ คือคุณต้องแบบอย่างนี้เลยครับไม่มีใครแม้แต่คนเดียว เราหนึ่งคนนั่นแหละจะต้องเข้างานนี้ เพราะว่าวงกลมทุกวงที่ถูกสร้างขึ้นมาล้วนแล้วแต่มาจากวงกลมวงเริ่มต้นวงแรกก็คือตัวเรา แม้วันนี้ไม่มีใครเข้ากับเราเลยแม้แต่คนเดียวแม้วันนี้ทุกคนจะไม่เข้ากับเราแล้วแต่เรายังยืนหยัดเข้าตรงนี้สุดท้ายจะมีคนเดินตามเรามา คือคุณต้องเข้าใจตรงนี้เข้าใจให้ขาดก่อนเลย คุณต้องเป็นคนแรกในการที่คุณจะต้องกระโดดเข้ามาตรงนี้ ถึงจะมีคนเดินตามแบบคุณเยอะๆจาก1เป็น2จาก2เป็น4 8 16 32เรื่อยไป บางครั้งคุณเข้าไปแล้ว 10-20 คน ก็เป็นไปได้ว่า 10-20 คนคุณในคราวหน้าอาจจะไม่ได้เข้าไปกับคุณทั้งหมด แต่เราเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้ เราเชื่อว่าถ้าเกิดคนได้เข้างานตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะตัดสินใจคล้ายๆกัน เพราะเมื่อคุณพาตัวเองเข้างานนี้ไปเรื่อย จะมีคนบางคนเดินตามคุณ และคนเหล่านี้เมื่อเข้ามาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บเหมือนกับคุณแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะมีอีกหลายๆคนเดินทั้งตามตัวคุณแล้วก็ทั้งตามตัวคนที่คุณพามาด้วย ครั้งหน้าคนคุณจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเพราะว่ามันตื่นเต้นที่สุดมันตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆคนก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ถ้าไม่งั้น Success The Success ครั้งนี้ 2,000 คน จะ 2,000 คนแล้วครั้งแล้ว 1,000 กว่าคน มันเยอะขึ้นไง ผมเข้า The Success ครั้งแรกมีไม่ร้อย คนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็แปลว่าระบบนี้มัน work ไง เพียงแต่ว่าไอ้คนที่มันเยอะขึ้น มากับเพื่อนไง ไม่ใช่มากับทีมงานเรา มากับใครก็ไม่รู้ที่เป็นคนอื่นไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา แต่ว่ามีบางคนใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผลแต่เราไม่ได้ใช้วิธีนี้ แล้วเราก็เฝ้าใช้ไสยศาสตร์นะครับ มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เรานั่งเหมือนกับอธิษฐานจุดธูปว่าสักวันหนึ่งจะมีคนเดินเข้า มันไม่ใช่ครับคือมันเริ่มต้นจากตัวเราพาเพื่อนเราเข้า เพื่อนเราพาเพื่อนของเขาเข้าพาญาติของเขาเข้า รวมๆกันเข้ามันก็เยอะขึ้น The Success มีทุกๆ10 เดือน ถ้าเกิดว่า มีคนเข้าครั้งนี้1คน ครั้งหน้าเข้า5คนครั้งต่อไปเข้า10คน แล้วเข้าต่อไปเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แม้ว่า มันลดลงบ้างแต่คนโดยรวมก็จะเยอะขึ้น แล้วเรายังมีงาน Inspiration อีก เวลาเคลื่อนคนเข้า Inspiration จะเคลื่อนได้เยอะกว่าถ้าเข้า The Success ได้10แปลว่าคุณจะต้องมีคนเข้า Inspiration อย่างน้อยก็30ถ้าคุณมีคนเข้า Inspiration 30เป็นไปได้ว่าในงาน Restart เนี่ยมองไปตรงไหนเนี่ยคนคุณนั่งอยู่ 40-50 คนเลย ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม แล้วคุณก็ต้องมี House Meeting กระจายอยู่หลายๆจุดจุดละ10คน5คนสัก5จุด10จุด20จุด เป็นแบบนี้ คุณก็จะค่อยๆเคลื่อนคนนะครับรายละเอียดตรงนี้จะอยู่ใน Get Start เนาะ คุณก็จะค่อยๆสะสมคนนะครับแล้วเหวี่ยงคนเข้ามาตรงนี้ออกไปเจอคน ออกไปเจอคนที่ส่วนตัวออกไปเจอคนทีละคน ที่งาน sharing ออกไปแสดงแผนซึ่งคุณกำลังจะเรียนรู้วิธีการพูด iShare ในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านี้โดยประมาณ นะครับคุณไปเจอคนทีละคนแล้วคุณบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันที่สาขาเดี๋ยวมาเจอกันที่สำนักงานใหญ่ มาเจอกันที่ Restart คุณทำ House Meeting ทุกจุดที่คุณไปทำ House Meeting ก็คือคุณมีบ้านคุณบ้านเพื่อนคุณบ้าน upline คุณที่คุณสะสมคนเอาไว้จุดละ2คน5คน10คนบ้านหมอผู้บ้านใครต่อใครก็แล้วแต่นะครับคุณมีสัก5จุดจุดละ 2-3 คนของคุณถ้าคุณไปฝากเขาไว้คุณก็บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันวันพฤหัส ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยถ้าคุณจะเคลื่อนคนมาได้20คนที่ Restart เพราะมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ไง เพราะว่าคุณมีอยู่แล้ว20คนนั้นอยู่ที่5จุดของคุณไง คุณก็แค่บอกว่าเราจะเจอกันที่นี่เคลื่อนคนไง นี่คือเคลื่อนคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยกหูโทรศัพท์แล้วชวนคน20คนแล้วบอกว่า20คนที่จะมาเจอที่สาขาพัทยาอันนี้ไสยศาสตร์ ถ้า20คนนี้มาหมดมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเจอหน้าเขาอยู่แล้วที่ House Meeting ทั้ง20คน ซึ่งเขามาประจำอยู่แล้วเราแค่บอกว่าเจอกันตรงนี้มาไหมครับ
มา
แล้วเรามีคนแบบนี้เหมือนกับเราอยู่ Restart จังหวัดใกล้เคียงแถวนี้นะครับแบบนี้สัก30คนสัก3จังหวัดคุณก็มีคนในมือประมาณ100ได้ คุณก็แค่ชี้เป้าว่าเดี๋ยวเจอกันที่ Inspiration ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรถ้า Inspiration คุณจะมี100คน แต่ถ้าคุณยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วคุณเอาทำเนียบรุ่นคุณมาแล้วโทรชวนคน100 คนแล้วบอกว่า upline รอบนี้จะชวนคนเข้า100 คน ฝันไปเถอะ เพราะว่ามันไม่มีจุดพักไงครับ มันตายระหว่างทางนะครับ เหมือนกับขึ้นคุณจะขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ แล้ว ภูเขาเอเวอเรสต์สูงที่สุดในโลกหนาวเหน็บ ไม่วางแผนตายระหว่างทางใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณวางแผนระหว่างที่ขึ้นไปมันจะมี station อยู่ สถานีที่1 2 3 4 5ต้องมีจุดพักแต่ละจุดแต่ละจุด ถ้าเกิดว่าขึ้นไปตามจุดพักเหล่านี้รอดไหมครับ มีการวางแผนอย่างนี้รอดไหมครับไปถึงครบไหมครับครบแต่ถ้าเกิดว่าให้ตูมเดียวไปถึงยอดเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการเคลื่อนคนแต่ละจุดแต่ละจุดตรงนี้ นี่คือภาพผมย้อนกลับมาสำหรับคนที่เข้า Get Start ก็จะเข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจก็จะมึนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ละอันมันจะมี concept ของมันอยู่ แต่วันนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของ The Success แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าคุณได้แก่นไปแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้มาดู สิ่งที่คุณต้องจำตัวเลขเอาไว้นะครับ มีคนในห้องนี้ครับที่ต้องการ ลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรเอ้ยคุณเจี๊ยบมันไม่มีแบบว่า สบายชั่วคราวสบายชั่วโคตรเหรอ ก็อยากให้มีนะแต่ว่าลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรกี่คนครับ กี่คนครับที่อยากได้ passive income ครับ แบบทำไปรอบนี้รอบนึงแล้วก็มันก็ผลก็อยู่กับเราไปตลอดเนี่ยคุณได้วิชานี้ไปแล้ว แต่ถ้าคุณจะเอามาเป็นตัวเลขไวโทสายครับคุณต้องจำเลขนี้เอาไว้ครับ คุณต้องมี100คนครับจะที่นี่ก็ได้หรือจะที่นี่ก็ได้ เนี่ยตั้งเป้าหมายเลยใครก็ตามที่เคลื่อนคนเข้า inspiration ของคุณเองอ่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีสัก100คนนะครับจะยิ่งดีมากเลยถ้าไอ้100คนเนี่ยอยู่ฝั่งอ่อนคุณก็แปลว่าฝั่งแข็งคุณน่าจะมีมากกว่าใช่ป่ะ คือผมไม่ได้บอกให้คุณกระโดดทีเดียวถึงยอดเขานะ ผมก็บอกว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องมี100คน ใครก็ตามที่มี100คนของคุณเข้างานพวกนี้ ตัวเนี้ยระบบตรงนี้มันก็จะเคลื่อน100คนของคุณ100คนของคุณก็จะวนลูปอย่างนี้เขาก็จะอยากมี100คนของเขาบ้างใช่ป่ะ เพราะว่าถ้ามี100คนคุณไม่ใช่ตำแหน่งคุณอาจจะไม่ใช่ diamond แล้วก็ได้อาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้หรือคุณอาจจะเป็น sapphire เป็น emerald อะไรก็ได้100คน แต่คุณไม่ใช่รายได้ 30,000 ไม่ใช่รายได้ 20,000 คุณจะมีรายได้เป็นแสนนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นตัวเลข100เพราะเวลา100มันหล่นมาเหลือ80มันจะกลับไปเป็น120 150 150มันจะเป็น200 300 300มันจะเป็น500 1,000จนสุดท้ายกลายเป็น 2,000 แบบหมอสิทธีตอนนี้ นึกภาพไหมครับเวลาที่มันจะไม่ถึง100อ่ะมันจะเกิดเกิดดับดับอยู่เยอะมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันครบ100แล้วเนี่ยกลุ่มคุณ100คนเนี่ยยืนเนี่ย จะเกิดพลังกลุ่ม จะไม่ค่อยมีใครอยากไปไหนแล้วเพราะมาแล้วรู้สึกอบอุ่น งั้นคุณต้องรวมกลุ่มตรงนี้ได้สัก100 คน คุณจำตัวเลขนี้ไว้คุณอาจจะใช้ The Success สัก 2-3 ครั้ง เพื่อคุณทำเป้าหมายนี้ได้ มีปฏิทิน12 เดือนนะครับ12 เดือน จะมี The Success แล้วเว้นไป4 เดือนแล้วเว้นไป4 เดือนมี3 ครั้งใช่ไหมครับระหว่างนั้นจะมีแทรกกลางเป็น Inspiration แล้วก็อาจจะมีคอร์ส Y คุณใช้พักคนได้เหมือนกันคุณก็เหวี่ยงคนเข้าคอร์ส Y เข้า Inspiration เข้า The Success แล้วก็ซอยย่อยๆเป็น House Meeting House Meeting คุณต้องมี House Meeting ของตัวเองคุณต้องมี House Meeting ของ Upline คุณต้องเคลื่อนตัวเองคุณต้องเคลื่อนคนเข้าไป House Meeting แต่ละจุด เพื่อเอาเขาไปหย่อนไว้ตามสถานีต่างๆแล้วถึงเวลาก็ชี้เป้า Inspiration แล้วทุกคนเข้าไปก็อยากประสบความสำเร็จอยากเลื่อนตำแหน่ง อยากได้แบบนี้ทุกคนก็จะไปเคลื่อนคนทำแบบที่คุณทำสุดท้ายคนของคุณพอถึง100ปั๊บมันจะเป็น200เป็น400มันยากไหม มันใช้เวลาครับบางคนใช้เวลาสั้นใช้เวลามากใช้เวลาน้อยไม่เท่ากันแต่ถ้าทำวิธีนี้มันได้อยู่แล้วเห็นภาพนี้ไหม เห็นไหมเห็นภาพเดียวกันไหม